สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง สามทุ่มครึ่งแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิพาเฮ็ดแนวกินคือเก่าเด้อพี่น้องข่อยอยู่กะบ่าย ข่อยเลิกเด้อ นี่มาเบิ่ง <laughs> นี่ แนวเฮ็ดข่อย หมักฟักนะพี่น้องเนาะฟักหมักโตนบ้านอีสานบ้านชัยภูมิเอิ้นหมักโตนนี่หมักฟัก ฟักแฟงแล้วก็มีไก่พี่น้อง วิญญาณไก่ นี่ วิญญาณไก่หน่อยนึง แล้วก็ตำพริก พริก ตะไคร้แล้วก็หอมแดงพี่น้อง ข่อยสิพาอันเฮ็ดแกงไก่ใส่หมักฟักเนาะพี่น้องเนาะผักอีตู่กับต้นหอมส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิพากินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเอา พี่น้อง ข่อยสิพาขัวไก่ใส่พริกแกงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นชัดบ่เปิดไฟใส่อยู่เด้นี่ นี่ขัวไก่ให้มัน ใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงใส่พริกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดน้อยนึงพี่น้องข่อยสิพาแกงไก่ใส่ฟักเนาะนี่ ขัวพอให้มันหอมนี่ล่ะพี่น้อง ขัวแล้วก็เอาน้ำใส่ แกงแบบลาวๆอีสานบ้านนอกเขานี่ล่ะ สไตล์ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขัวแล้วก็สิเอาน้ำใส่พี่น้อง เฮ็ดถ้วยเดียวพอได้กินพี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แกงหมักฟักเนาะจังใส่เพิ่มเอาพี่น้อง นี่ แกงว่าหลายดอก ใครว่าพี่แกงขหลายโพดจังใดดอก นี่พี่น้อง เราก็รอ ใส่อีกจังน้อยก็ <coughs> โอ้ยสิจาม รอน้ำเดือด ก็ใส่เครื่องปรุงคือเก่าพี่น้องมีแต่น้ำปลาแดกกับผงชูรสนั่นน่ะข่อยเฮ็ดอ่ะ เมนูข่อย ใส่ฟักลงไปโลดเราก็รอให้มันเดือดนะพี่น้องเนาะ เราจังมาใส่ผักตบท้ายทีหลัง เอาพี่น้องรอให้มันเดือดก่อนเด้อจังมาเบิ่งอีกเทีนึงเนาะ พี่น้องเอ้ย กำลังเดือดเลยพี่น้อง กำลังเดือดเลยขอสิพาปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง แม่ลักษมี ใส่สำนีก่อน แล้วก็ผงชูรสพี่น้อง ตามใจชอบ ตามชอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรสสำนีล่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บแล้วเขาก็ซิมเบิ่งน้ำมันว่ามันมันเค็มจากบ่พี่น้องนี่เนาะนี่น้ำปลาแดก แล้วก็ซิมเบิ่งเบิ่งข่อยซิมจากหน่อยกัน พอดีแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเด้พี่น้องเด้อบัดที่นี่ ต้นหอม เสร็จแล้ว กับผักอีตูพี่น้อง เป็นอันเสร็จเด้อพี่น้องเบิ้งข่อยสิค้นให้เบิ้งบัดนี้ ข่อยปิดแก๊สแล้วเด้ ข่อยสิค้นให้เบิ้ง เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง หอมหอม หอมน้ำปลาแดก แกงไก่ใส่หมักฟักนะพี่น้องเนาะใส่หมักโตน นี่แม่ ตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยเสร็จแล้วพี่น้อง ขอสิพาเบิงอีกเมนูหนึ่งเด้อมา เฮ็ดกันลวดหิวข้าวพี่น้องมา นี่ข่อยจงไว้เมื่อวานนี่มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ด ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แต่ว่าข่อยขาดเครื่องปรุงอย่างหนึ่งคือข้าวคั่วบ่มีพี่น้อง เดี๋ยวข่อยเอาน้ำออกจากหน่อยกัน อ่าเบิ่ง พี่น้องมา ง่ายๆเลย หมักพริกหอม หอมแดงกับพริกเห็นบ่ชัดบ่ หอมแดงพริกนี่ใส่ลงไปโลด เฮ็ดแบบ แบบว่าคนหิวข้าวอ่ะ <laughs> บักนาวพี่น้อง หวดลงไปโลดบักนาว น้ำปลาแดกแต่ว่าเขาว่าบ่ให้ใส่หลายเด้อน้ำปลาแดกพี่น้อง มันสิเค็มมาสั่นผู้เฒ่าว่า ใส่ซ้ำนี้ก่อน เพิ่นว่ามันสิเค็ม กับผงชูรสพี่น้อง ผงชูรสใส่หลายได้ แล้วกับพริกป่นพริกป่นอยู่ใส่ พริกป่นหมดอ่ะ พี่น้องเอ้ยพริกป่นไข่เบิด ข้าวคั่วค่ะบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ กินซ้ำนี่ล่ะ มีซ้ำนี่ก็กินซ้ำนี่ บ่ต้องไปคิดอย่างไรเนาะ เนี่ยพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง แบบง่ายๆเลยพี่น้อง ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แล้วก็ใส่ผักเลยจ้า ต้นหอมกับผักชี เหี่ยวเหี่ยว พี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ล่ะ เสร็จแล้วเด้ จิ้มกัน
ไปสะระแหน่
ใส่น้ำปลาสักหน่อยกัน เพราะว่ามันจาง เรียบร้อยแล้วพี่น้องก้อยไข่มดแดงคอย พี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พี่น้องคลิปนี้คอยเอาไว้ซ้ำนี่เด้อ สิกินเพื่อเด้อบ่ได้ทายตอนกินเด้อพี่น้องนี่ ก้อยไข่มดแดงกับ แกงแกงไก่ใส่ฟัก พี่น้อง แกงไก่ใส่หมักโตนตาแซบตาแซบพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินน้ำเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย